ข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ดำเนินการให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแรงงานจำนวนหนึ่งราย ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางธิติรัตน์ โพกลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ร่วมกิจกรรมเปิดชมรม To Be Number One ณ บริษัท เอส แอล พี เซอร์วิส จำกัด ตำบลในเมือง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางธิติรัตน์ โพกลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นางสาวใกล้รุ่งชูศรี นิติกรชำนาญการ และนายอนุพงษ์น้ำใส นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ตรวจ กำกับ บังคับใช้กฎหมายคุ้มครองแรงงาน ความปลอดภัยในการทำงาน และรณรงค์เผยแพร่การรับรู้เรื่องสิทธิหน้าที่ของนายจ้าง ลูกจ้าง การใช้แรงงานเด็ก รวมถึงส่งเสริมให้ความรู้ด้านมาตรฐานแรงงานไทย และรณรงค์เผยแพร่การรับรู้เรื่องยาเสพติดในสถานประกอบกิจการพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย รวม ห้า แห่ง วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ดำเนินการให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแรงงานจำนวนหนึ่งราย ประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง ต่อมา เก้านาฬิกา นางธิติรัตน์ โพกลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นายเอกยุทธ ศิริบุตร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายอนุพงษ์น้ำใส นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมนิเทศติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินงานโครงการพัฒนาคลินิกโรคจากทำงาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสำนักงานผู้อำนวยการ ชั้น สาม อาคาร ห้าสิบ ปีศรีสังวร โรงพยาบาลศรีสังวร สุโขทัย
ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางธิติรัตน์ โพกลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ร่วมประชุมแนวทางสำรวจแผนพัฒนากำลังคนจังหวัดสุโขทัย เพื่อรองรับโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพนักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ด้วยโปรแกรมซูมโคมีตติ้ง ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย
วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ นางธิติรัตน์ โพกลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นางสาวใกล้รุ่งชูศรี นิติกรชำนาญการ และนางจรินพรอินยา เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมกิจกรรมพิธีบวงสรวงบูรพกษัตริย์สุโขทัย ณ พระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย ต่อมาเวลา เก้านาฬิกา พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานแก่ลูกจ้างจำนวน สาม ราย กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้างในกิจการประเภทรับเหมาก่อสร้าง ต่อมา สิบนาฬิกา นางธิติรัตน์ โพกลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย นายเอกยุทธ ศิริบุตร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วย นางสาวอภิสรา เถื่อนถ้ำ นักวิชาการแรงงาน ออกตรวจสภาพการจ้างและสภาพการทำงานในระบบตามมาตรา สิบเอ็ดทับหนึ่ง และความปลอดภัยในการทำงานในพื้นที่อำเภอเมืองสุโขทัย
ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นางธิติรัตน์ โพกลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้ นางสาวก้อยรุ่งชูศรี นิติกรชำนาญการ นายอนุพงษ์น้ำใส นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางจรินพรอินยา เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน ร่วมพิธีเปิดงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟวิถีใหม่จังหวัดสุโขทัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดมหาธาตุ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองเก่า จังหวัดสุโขทัย
วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกนาฬิกา นางธิติรัตน์ โพกลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรมรับรุ่งอรุณแห่งความสุข ในงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ วิถีใหม่จังหวัดสุโขทัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดตะพังทอง ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองเก่า จังหวัดสุโขทัย ต่อมาเวลา เก้านาฬิกา พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ดำเนินการรับคำร้องทุกข์จำนวนหนึ่งราย ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สาม คน กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง ประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง และให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแรงงาน ปัญหามาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ นายจ้างปิดสาขาจำนวน สาม ราย
ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นางธิติรัตน์ โพกลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นายอนุพงษ์ น้ำใส นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายสราวุธ สิทธิรักษ์ นักวิชาการแรงงาน ร่วมดำเนินการตรวจสอบหาสารเสพติดในปัสสาวะลูกจ้างในสถานประกอบการในพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัย มีลูกจ้างผ่านการตรวจจำนวน สี่สิบห้า คน ผลการตรวจพบว่าไม่มีลูกจ้างที่พบสารเสพติด
ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกา นางฐิติรัตน์ โพกลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงของไทย ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัยด้วยนะคะ